สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลย ก็เราจะไปซุ้มต.สิงโตนะครับ ก็ หลังจากที่ผมดูคลิปเจ้ามหามงคลนะครับ ก็บอกว่าได้เลยว่า โอ้หลังจากผมยกคอกไปหนึ่งคอกแล้วให้น้องชายไปดูแล วันนี้ผมยืม แม่ไก่ตัวเก่งค่าตัว 25,000 นะครับแม่ไก่ค่าตัว 25,000 ในยุคโควิดนะครับ คิดดูแล้วกันครับจ่ายลูกชนแสนแล้วนะครับแม่นี้นะครับยืมจากพี่ชายพี่คม ซุ้มเกาะเพชรเมืองร้อยเอ็ดนะครับอีกหนึ่งซุ้มที่เป็นสายชนกิ่งนะครับเจ้านี้นะครับ ผมจะเอาแม่นี้นะครับแม่ที่ยืมจากพี่คมเนี่ย ไปฝากผสมกับเจ้า มหามงคล พ่อไก่ ตอนนี้ต้องขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับเบียดเจ้าเสียดาวแล้วตอนนี้ความต้องการในท้องตลาดเริ่มเยอะแล้ว ก็เรียกว่า ไก่ที่ตีหลังแบบชัดเจนนะครับบินขึ้นไปแทงหลังแบบชัดๆนะครับก็คือเจ้า มหามงคลของซุ้มต.สิงโตนะครับ ตัวนี้จ่ายลูกค่าตัว500,000หลายตัวนะครับแล้วก็หลักแสนอีกหลายสิบตัวนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับว่า ก็ หลังจากที่ผมดูคลิปอ่ะ โอเคช่วงนี้ติดไฟแดงโอเคหลังจากที่ผมดูคลิป เจ้ามหามงคลที่ลูกพี่ส่งมานะครับแล้วก็ผมก็ลง ในเฟซให้เพื่อนๆได้ดูนะครับในช่องข้อความ ก็ตัวนี้ต้องบอกว่า ไม่ได้แล้วยังไงเราก็ต้อง เอาได้คือ ลูกเป็ดทองผมมี เยอะพอสมควรนะครับ ลูกเสือดาวนี่ไม่น่าต่ำกว่า20กว่าตัวนะครับที่ผมนะครับลูกเจ้าเสือดาว ส่วน มหามงคลก็ยกคอกมา ได้6ตัวให้น้องชายไปดูแลก็ตอนนี้ก็ กำลัง จะไปฝากผสมอีกซึ่งแม่นี้จ่ายลูกชนเงินแสนแล้วครับ เป็นแม่ไก่ที่ ค่าตัว 25,000 ในยุคโควิด ก็พี่น้องชาวไก่ชนก็คงจะรู้ดีว่า ความพิเศษ จะ ก็ต้องยัง คือแม่นี้เป็นไก่ที่จ่ายลูกตีหลังชัด ผมก็จะมาเติมความเหนียวของปากความขยัน การบินแทงหลังแบบชัดๆของมหามงคลก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ พี่จ๋านะครับรับไว้นะครับพอดีลูกพี่ไปธุระนะครับนี่ครับ
วันนี้เป็นตัวแทนรับ
ครับผมตัวแทนก็
ไก่จาก พ่อไก่นะครับ
เราจะฝากผสมลูกมหามงคลนะครับเจ้ามหามงคลนะครับตัวนี้นะครับ
พ่อไก่อยู่ข้างในครับ
ครับไปดูพ่อไก่ได้ครับพี่จ๋าเดี๋ยวเปิดดูครับความสมบูรณ์นะครับ ครับ ก็เสือดาวกับมหามงคลนะครับ ก็
เนี่ยผลงานของ มหามงคล
ครับ แม่เท่าแก่
เป็นลูกครับเป็นลูก
ลูกเท่าแก่มณีแดงนะครับผสมมหามงคล
ลูกสาว
ไม่ต้องกลัวผมขโมยไข่ผมเนี่ยเอาเป็นตัวเลยผมไม่เอาไข่ขี้เกียจเลี้ยงนะครับ ก็ นี่ครับสวยมากเลยครับ ไก่บ้าเลยตีแต่หลัง อีแผลหน้าเกลียดหัวไม่ต้องเอามาพี่บอกตัดหัวไว้บ้านได้เลย
ตัดหัวทิ้งไว้บ้านเลยพูดต่อสู้
ครับ ก็พวกที่เอามา แม่ฝากผสมก็จะพักฆ่าเชื้อนะครับอยู่ที่นี่บำรุงให้พร้อมกดนะครับเขาถึงจะ
เราผสมตัวเลย
ครับ
เอาความชัวร์
คือเราจะกดทุกตัวแต่ไก่แม่ไก่ต้องพร้อมไข่
ดู รอดูความสมบูรณ์แล้วก็ การเตรียมตัวของแม่ไก่
คือของแม่นี้ผมเตรียมไก่มาแล้วก็คือฆ่าเชื้อถ่ายพยาธินะครับสะขน ไก่จะมีความสดสมบูรณ์
น่าจะไม่เกินอีก 4-5 วัน
สังเกตนะครับ ไก่ที่นี่จะกินหัวอาหารผสมข้าวเปลือกแล้วก็เนี่ยครับแม่ฝากผสมนะครับ
ตอนเช้าก็อาหารคลุกข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวสุก
ครับมีอาหารข้าวเปลือกข้าวสุกเพื่อลดความเป็นกรดเป็นแก๊สนะครับเนี่ยไก่ทุกตัวคือบางคนเอาไก่มาผสม ก็จะคิดว่าเฮ้ยเอามาถึงเขาล็อกผสมเลยไม่ใช่ครับอยู่นี่เราจะฆ่าเชื้อก่อน ฆ่าเชื้อด้วยยาฆ่าเชื้อนาโนกิน อาหารผสมบำรุงให้พร้อมไข่ใช่ไหมพี่จ๋าค่อยกดแล้วก็ มีการฉีดวิตามินนะครับ
คือตอนเช้าเราจับดูตัวเมียทุกตัวว่าตัวไหนพร้อมตัวไหนไม่พร้อม
ครับ คือจะเช็คทุกตัวนะครับก็หลังจาก แบบนี้ครับคือกดตัวต่อตัวคือให้ฟักแบบนี้ให้ไข่ใส่รังแบบนี้แล้วก็เอาเข้าล็อกฟักผสมนะครับนี่คือ ตอสิงโตนะครับการฝากผสมจะ ได้ลูกไก่ที่สมบูรณ์แล้วก็ได้เยอะนะครับเราถึงกล้าประกันที่6ตัวนะครับเพราะว่า1แม่ไก่ที่เนี่ยฆ่าเชื้อแล้วก็ฉีดวิตามินให้ทุกตัว
สมบูรณ์มาก
ครับการฉีดวิตามินบำรุงก็จะทำให้ไก่สมบูรณ์แล้วก็ไข่ดกนะครับ
บางตัวข้อเดียว36 38ใบ
น่านี่ครับ จนกระทั่งลูกพี่โทรไปถามกูเฮ้ยไก่ทำไงวะไก่มันไม่ยอมหยุดไข่เลยมันจะ40แล้วก็มีนะครับแน่ นี่ครับ ก็จะดูว่าหน้าแดงๆกันเยอะเลยแต่ว่า
ยังแต่ตัวแล้วล่ะ
ครับในความไก่ของเรา เราจะเอาพร้อมที่สุดนะครับถึงไม่ได้มันถึงไม่เสียเวลากดนะครับบางคน ที่ไม่ได้ดูความพร้อมของไก่ก็จะเอาตัวเมียตัวผู้ขังผสมล็อกผสมแต่เอาเข้าจริง
มัน เป็นการกดแบบไม่ธรรมชาติมันฝืนไก่ตัวเมีย
ครับ ครับ ก็คือถ้าตัวเมียมันพร้อมจริงๆเรามือจับเขาจะนอนเลย แบะหลังแล้วก็พร้อมไข่นะครับ ก็สังเกตได้ครับเนี่ยแม่ของผมเอามาวันนี้
สวยมากสวยมาก
สวยตัวใหญ่นะครับลำตัวดีโครงสร้างแบบง่อนนะครับต้องบอกว่าโครงสร้างแบบง่อนนะครับ
โครงสร้างดีมาก
ครับ ก็ไม่ขอเอ่ยอุ้มที่ฝากนะครับแต่เป็นแม่ไก่ฝากผสมทั้งนั้นเลย ก็ดูครับ สวยมากทุกตัวเลย โอเคครับฝากติดตาม แม่ของผมด้วยแล้วกันนะครับผมกด
แล้ว
คลิก
อีก9 เดือนอ่ะ รอชมดูผลงาน
ใช่ครับคือจริงๆอ่ะลูกมหามงคลผมยกคอกไปคอกหนึ่งละเสือดาวนี่ผมรับตัวผู้น่าจะมี20ตัว ตัวเมียน่าจะไม่ต่ำกว่า30นะครับของเสือดาวส่วนมหามงคลผมได้ไป6แล้วเดี๋ยวรอบหน้าผม มาดูตัวนี้ โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นลูกเสือดาวนะครับที่เรา อนุบาลแยกแม่แล้วครับนี่ครับลูกเสือดาวโหคอกนี้ตัวผู้เยอะมากเลย เสือดาวกับแม่ดีที มันมีอยู่6ตัวเดี๋ยว เนี่ย ผมถ้านิสัยเสียอยู่อย่างเวลาผมเอากับลูกพี่ผมจะชอบยกคอกไปอย่างนี้เลย อย่างเงี้ยยกคอกไปเลยนะครับ จะไม่ชอบซื้อเป็นคู่5ตัวอย่างเงี้ยยกคอกไปคือดีหมดเลยแต่มั่นใจว่าดีครับอย่างเงี้ยหลายคอกที่แบ่งเป็นคู่ไปหรือมี FC ยกคอกไปนะครับ ก็ ใครที่อยากได้ก็ติดต่อแอดมินตุ๊กตาได้นะครับหรือว่าติดต่อไลน์ในกลุ่มไลน์ของพี่ตุ่มได้แล้วก็ฝากติดตามกลุ่มไลน์นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ โอเคครับ